โอ้โห ดูสิเพื่อนๆทรายในบ่อเราทำไมมันเหลือนิดเดียวเนี่ย
ใช่ เราเอาออกไปเล่นบ้างนะเพื่อนๆ ตักดินออกไปเล่นบ้าง
ใช่ เวลาฝนตกใช่ไหมเพื่อนๆนะ มันก็พัดทรายออกไปจากบ่อนะ มันก็เลยเหลือนิดเดียว
ใช
เราจะทำยังไงดีล่ะครับน้องโก๊ะ
่ นี่ไงครับพี่แอ
โอ้โหเพื่อนๆ
ม
นี่พ่อไปขนทรายมาให้เราแล้วนะ
ใช่แล้ว
มาน้องโก๊ะกระโดดไปเลย โอ้โห นุ่มไหมครับน้องโก๊ะ
นุ่มมากเลย
เดี๋ยวพี่แอมไปเอาอุปกรณ์ก่อนนะ
โอเคครับ ดูสิเพื่อนๆ เจ๋งมาก
น้องโก๊ะรถแมคโคร นี่ค่ะน้องโก๊ะรถดำ โอ้โห เอาไปอีก
ตอนนั้นพี่แอมนั่งแล้วตักไว้ระวังระวังตกนะพี่
โอเค
แอม
จะเอาไปเทตรงนี้ ปึ้ง แล้วเมื่อไหร่จะเอาออกจากกระบะรถหมดเนี่ยน้องโก๊ะ
ไม่รู้ครับ
รู้ไหมเราทำไมเราถึงต้องไปเอาทรายมาเองลูก
ฮะไม่
รู้ไหมเราทำไมถึงไปเอาทรายมาเอง
มันน้อย
ไม่ใช่ รถเขามาส่งไม่ได้นี่ไงติดหลังคานี่ไง พอมาถึงเขาก็ต้องเทดัมใช่ไหมล่ะ
ใช่
มาเทดัมปุ๊บ
ติดหลังคา
ติดราคา
ติดหลังคาเลยสิหลังคาพัง
หลังคาพังเลย
ก็เลยต้องเอารถไปบรรทุกมาเอง
เขาไม่มีรถแบบ ที่มันเป็นรถกระบะยกดำได้เหรอ
รถกระบะยกน้ำได้มีลูกแต่ยกก็ติดอยู่ดีอะครับ <laughs> เดี๋ยวช่วยกันเนาะ
ใช่ช่วยกัน
เล่นก่อนให้เล่นก่อน
เย้ เย่พี่ปิ๊กแมคโครเย่พี่ปิ๊กแมคโคร
อะไร
เย่พี่ปิ๊กแมคโคร ดูสิเพื่อนๆทรายบนกระบะกับทรายในบ่อคนละสีเลยอ่ะโอ้โหบนกระบะนี่เหมือนจะเป็นสีคล้ายๆปูน <laughs> ไปกันต่อ
โก้เทตรงนี้เหรอ
ใช่
ทำไมไม่เทลงบ่อเราเล่าตากให้มันเสียเวลาทำไม
เอ้า
<laughs> เป็นไงพี่แอมสนุกไหมครับ
สนุกค่ะ
ต้องระวังด้วยนะ
โอเคค่ะ
อย่าเผลอนะหงายหลังไปนู่น <laughs> โอ้อันนี้อะไรเกียร์เดอร์
เก็บเด้อมือเหรอ ใช่ นะ ชื่อ รถดำมาให้พี่แอม เดี๋ยวรถดำคันนี้จะไปส่งทรายนะเพื่อนๆ ทั้งหมด2คิว โอ้โห รถแมคโครแบบไหนเนี่ยน้องโก๊ะ ไปเทเลย หันตูดหันตูด
แค่ยกก็ไม่ไหวแล้ว
ว้า ว ยกด้าน ลงไปแล้ว โอเค เลยอัด
ยังไม่พอ
ตบตบ โอเค ไป ช่วยกัน ช่วยกันยก แล้วก็คอย อันนี้ 1 2 3 อึ๊บ ตบตบ ยกยก เดี๋ยวพอแล้ว ว้าว นี่มันเค้กก้อนยักษ์
แตก แตก
อุ้ย เอาลูกกระตาตรงนี้ออกก่อน เอาออกทำไม
อันนี้ฟันเหลือง
โอ้ย ฟันเหลือง ใช่ เออ ฟันเหลือง โอ้ย โอ้ย โอ้ พังเลย ไป ทำงานกันต่อ โอ้ย โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวไว้เราเอาทรายลงเสร็จแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ น้องโก๊ะกับพี่แอมขอตัวเอาทรายลงให้เสร็จก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้น้องโก๊ะกับพี่แอมต้องขอตัวลาไปก่อน เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องโก๊ะกับพี่แอมด้วยนะคะ แล้วมาเล่นกันใหม่คลิปหน้านะ
บายบาย